โอเคสวัสดีโอ้คนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยโอ้ผู้ชาย <laughs> โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft survival นะครับผมใช่ Minecraft survival นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ map survival ที่ผมเล่นทุกครั้งนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งซึ่ง เออเป็นเซิร์ฟไทยเนาะโอเคก็เออเดี๋ยว <laughs> ชื่อ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวผมจะมารีวิว map นะครับผมอันนี้ก็คือผมได้เล่นไปแล้วนะครับผมก็ อ่าเดี๋ยวผมมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะผมว่าใน map มีอะไรบ้างเนาะโอเคก็มาเดี๋ยวอย่างแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวบ้านผมเองนะครับผมก็ขอลดเสียงนิดนึงเสียงดังเกินไปแล้วโอเคก็ บ้านผมนะครับสร้างอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่กับเออเขาเรียกว่าอะไรปราสาทนะครับผมปราสาทตรงนี้เนาะ ก็ตอนแรกมันมีโอ้ ตอนแรกมันมีประตูเดียวนะครับอยู่ข้างหน้าเนาะก็ เนี่ยประตูตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีคนมาขุดประตูเพิ่มไว้ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าเอาอะไรเนี่ยเอา หินงอกหินย้อยอะไรสักอย่างหนึ่งเอามาแปะไว้นะครับก็ตอนนี้ หนึ่งจุดสิบเจ็ด แล้วนะครับผมก็มีของใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยอย่างเช่นสายล่อฟ้านี้นะครับผมก็เป็นบ้านของเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็จะมีเอ่อเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ของเขานะครับผมโอเคก็ มาทุกคนก็ คือตอนแรกเนี่ยผมสร้างบ้านอยู่ข้างนอกใช่ไหมผมสร้างบ้านอยู่ข้างนอกก็ ในเมื่อผมสร้างบ้านอยู่ข้างนอกผมก็อยากจะแบบเออแอบดูว่าคนข้างในปราสาทตรงนี้เขาทำอะไรกันผมก็เลยแอบสร้างทางลับไว้ตรงนี้นะดู <laughs> แอบสร้างความลับไว้ตรงนี้ด้วยนะครับก็เออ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  what เดี๋ยวอันนี้คือเพชรนะครับผมที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือว่า อ่าพอดีว่าแอดเขาให้ผมมานะผมแอดมินแจกเพชรนะครับผมโอ้โหอย่างใจดีเลยนะครับผมอ๋อโอเคเออเออเอออะไรอะไรอะอะไรอะไรรู้สึกว่าเขาจะเรียกรวมทุกคนมานะครับ โอเคก็แอดมินอยู่ไหนอยู่ อ๋อใช่นี่นี่นี่นะครับผมแล้วก็มีอีกคนนึงนะครับผมอีกคนนึงอีกคนนึงจะใส่หัวมังกรไว้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้เป็นคนไทยนะครับผมดูจากชื่อตัวนี้ได้นะครับผมโอเค มาผมไปรีวิวบ้านกันก่อนนะครับผมก็โอเคเดินเข้ามาในบ้านของผมนะครับตรงนี้จะมี เอ่อเขาเรียกว่าอ้อยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ YouTube เคสกุซิเฮดนะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็เปิดประตูเข้ามานะครับผมตอนแรกมีเตาเผาด้วยนะครับผมแต่ถูกขโมยโอเคก็ช่างมันนะครับผมโอเคตรงนี้นะครับผมจะเป็นกล่องนะครับกล่องที่แบบว่าเออเก็บของที่มันไม่ใช้แล้วนะครับผมเผื่อใครอยากขโมยก็เอาไปเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางลงไปห้องใต้ดินนะครับผมห้องใต้ดินไม่มีอะไรครับมีตรงนี้เป็นเตาเผาสำรองเนาะ โอเคแล้วก็ อ่าตรงนี้เป็นเหมืองนะครับผมลงมาตรงนี้ก็ นี่เลยนะครับผมอ่าอะไรประมาณนี้เนาะก็แร่จริงๆมันมีแร่แถวนี้เยอะเลยแหละทุกคนผมก็ได้ทำการขุดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมไอตอนแรกเนี่ยคือ มันมีไอ้นี่ด้วยทุกคนมันมีรูปปิดไว้ด้วยนะคะผมก็ผมทำเป็นทางลับนะคะผมก็เดินมาตรงนี้จริงๆมันไม่มีห้องหรอกทุกคนอ่าคือพี่คนนี้เขามาทำห้องในบ้านผมนะคะผมก็ไม่เป็นไรเนาะแล้ว อะไรวะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าเขาจะเรียกรวมทุกคนนะครับ รู้สึกว่าเขาจะเรียกรวมทุกคน คลิปนี้ไม่มีอะไรนะทุกคนก็ อยากจะมาถ่ายเล่นๆเฉยๆนะครับผมก็ มารีวิวเซิร์ฟเอาชีวิตรอดนะครับผมที่ผมได้เล่นเนาะแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็จุดเผาต้นไม้นะครับผมตอนนี้คือเละไปหมดแล้วตอนแรกก็ดีๆอยู่นะทุกคนสักพักหนึ่งคือแบบ เละอะทุกคน <laughs> โอเคต่อตรงนี้นะครับผมจริงๆมันไม่มีห้องนะครับก็พี่คนเมื่อกี้เขาก็มาทำเป็นห้องเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเดินลงมาตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางลับๆที่ผมขุดเอาไว้แล้วก็มีรูปตรงนี้นะครับผมก็คือว่าถ้าเราเดินมาตรงนี้ปุ๊บเราก็จะพบกับทางลับเนาะก็ผมอยากรู้ว่าคนในปราสาทเขาทำอะไรกันบ้างผมก็มาแอบดูตรงนี้นะครับผมก็เป็นทางที่ผมแอบดูนะครับผมคือแบบเหมือนโรคจิตเลยทุกคน <laughs> โอเคก็ ทางตรงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีอีกทางหนึ่งนะครับผมโอเคก็ทางนี้เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับผมนี่ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะจ๊ะโอเคก็เดินเข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ห้องนี้ไม่มีอะไรนะผมห้องนี้ก็ มีพี่คนหนึ่งเขามาขุดเอาไว้นะครับผมเผื่อเขาอยากทำเป็นบ้านเนาะก็ตรงนี้เดินมาตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นกับบันไดเนาะแล้วก็เปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะมาโผล่ข้างในวังนะตรงนี้ก็จะไม่มีใครรู้ว่าผมแอบขุดเข้ามาในวังเขาเนาะ โอเคสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเออเออเออ โอเคก็ตอนนี้นะครับผมแล้วก็ มีชุดเกราะ diamond แล้วนะครับผมเพราะว่าแอดเขาใจดีมากนะครับผมเขาแจกเขาแจกเพชรแบบเยอะมากอะทุกคนเออเขาใจดีมากนะครับผมคือตอนแรกก็เอาชีวิตรอดดีๆแหละทุกคนแต่สักพักนึงก็แบบว่าแจกนู่นแจกนี่แล้วก็แบบเละไปหมดเลยนะครับผม <laughs> โอเคก็เออใช่ทุกคนตรงนี้นะครับผมผมเป็นเออ โอเคมีใครมาขุด <laughs> มีใครมาขุดข้างๆประตู Nether ผมไปก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวผมเติมก่อนนะครับผมก็ขโมยขโมยเยอะมากนะผมแบบนี้เนาะโอเคก็ นี่นะครับเป็นประตู Nether ของผมแล้วก็เพิ่งสร้างเสร็จเลยนะครับผมแล้วก็บางทีก็จะมีคนมาแบบเออมาทุบเล่นนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามี diamond pickaxe แล้วนะผมคือตอนนี้เพชรในตัวเยอะมากนะครับผมสมัยก่อนที่แบบไอตอนที่ผมเล่นแรกๆนะ map นี้คือแบบดีมากอะทุกคนตรงนี้ก็คือเป็นบ้านแบบเออบ้านที่แบบสมบูรณ์แบบมากนะผมแล้วก็มีคนอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะทุกคนก็ กลายเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็บ้านตัวนี้นะผมก็เพิ่งมีคนมาสร้างนะครับผมคนมาสร้างเขาชื่อว่าสตีฟสองนะครับผมเขียนว่าสตีฟแล้วก็มีเลขสองอยู่ตรงท้ายนะผมก็ก็รู้สึกว่าเขาจะเพิ่งออกไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวเขาน่าจะเข้ามานะครับก็ตอนแรกคือบ้านเขาเพิ่งสร้างเสร็จแล้วเขาก็ไม่มีกระจกนะผมก็เลยบริจาคกระจกให้เขานะผมแล้วเขาเอาแล้วเขาก็มาสร้างบ้านจริงๆด้วยนะครับผมรู้สึกว่าตรงนี้อยากรู้จังเลยว่าเขาทำอะไรบ้างอะทุกคนเออก็ตรงนี้น่าจะเป็นเหมืองของเขาเนาะเหมือง ขอลงไปดูหน่อยละกันนะครับผมอยากรู้ว่าเขาขุดไปถึงไหนแล้วนะครับผมเห็นว่าเขาเพิ่งมาสร้างบ้านเนาะโอ้มีฐานด้วยเขายังไม่ได้ขุดเลยนะครับฉันก็ขออนุญาตขโมยไปก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าฐานตอนนี้เราไม่ค่อยจะมีเลยนะผมแต่บอกว่า เซิร์ฟนี้คือแบบแอดมินเขาใจดีมากนะผมคือแบบ แจกเพชรนะครับผมแต่ว่าจริงๆ เขาแจกเยอะเกินไปทุกคนเราเหมือนเราไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดแล้วนะครับผมแล้วก็มีหลายคนด้วยนะครับที่เป็นแอดมินเนาะคือ ถ้าจะเล่นเอาชีวิตรอดทุกคนจะเป็นแอดมินกันหมดไม่ได้นะครับโอเคป่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นมาข้างบนนะผมต้นข้าวนี้ไม่มีอะไรแล้วโอ้สวัสดีครับเพื่อนโอเคสวัสดีโอ้คนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยโอ้ผู้ชาย <laughs> โอเคในบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นบ้านที่ผมได้มาบริจาคกระจกให้เขานะผมซึ่งทำไมเขาไม่ค้าเป็นกระจกแผ่นก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมเพื่อนโอเคใช่ก็ตรงนี้ก็มีกล่องนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้อ่าขโมย sugar cane เขามานะครับผมแลกกับกระจกนะฮะ <laughs> แต่เขาไม่รู้หรอกนะว่าผมขโมยมานะครับผมแล้วก็ผมก็ได้ไปขโมยเพชรเพชรของแอดตัวนู้นนะครับผมแล้วก็บอกแล้วว่ามันจะมีคนมาทำแบบนี้นะครับผมไปขโมยเพชรมาเนาะแล้วผมจะซ่อมยังไง my god โอ้ my god แต่ช่างมันเถอะครับทุกคนตอนนี้คือ map มันเละมากเลยคือแบบเป็นอย่างนี้หลายรอบทุกคนมันชอบมีคนมาแบบมาเกรียนนะเข้าใจไหมเออมันชอบมีคนมาเกรียนนะครับก็ตอนแรกที่ผมเข้ามาในเซิร์ฟนี้นะครับตอนแรกมีคนน้อยมากนะครับผมมีคนไม่กี่คนนะฮะแล้วก็ฝนตกหนักมากตอนที่ผมเพิ่งเข้ามานะ monster เยอะมากนะครับผมแล้วก็สักพักหนึ่งมีคนเข้ามาเต็มเลยนะผมตอนนี้ขอเช็คก่อนนะก็เออตอนนี้ก็โอ้โหชื่อ <laughs> ชื่อสุดยอดมากเลยตรงนี้นะครับผมก็อ่าผมสามารถเครื่องผมนะครับผมมันหายบั๊กแล้วนะครับผมก็สามารถ add ชื่อผมมาได้เลยนะครับผมตรงนี้เนาะโอเคสวัสดีโอ้สตีฟสองอุ้ยโทษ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  sorry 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 โอเคตรงนี้เป็นบ้านใหม่ของเขาเหรอโอ้โหสาบริจาคกระจกให้โอเคบ้านใหม่ขอดูนะเพื่อนโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านเขาหน่อยนะครับว้าวทุกคนบ้านเขาสวยเก็บอะไรไว้บ้างอ้อโอเคก็อืมขอนอนหน่อยเออไม่ใช่ไม่ใช่ว้าวบ้านสวยมากนะครับผมโอเคโอเครู้สึกว่าบ้านหลังนู้นก็จะปล่อยทิ้งร้างแล้วนะผมว้าวสงสัยแอดแอดมินเขาชอบปรับเป็นแบบกลางวันกลางคืนบ่อยมากนะครับผมคือตอนแรกก็ดีๆอยู่นะสักพักหนึ่งเละแล้วนะครับผมดูจากสภาพ map นะครับโอเคสวัสดีเพื่อนเพื่อนคนนี้เราเจอบ่อยมากเลยนะผมชื่อชื่อนี่แบบดีมากๆเลยนะครับผมเพื่อนคนนี้โอเคทำไมผมกระโดดเข้าไปไม่ได้โอเคในนี้มีอะไรอ่ะทุกคนโอ้เขากำลังซ่อมแซมบ้านนะครับแล้วก็มีคนมาวาง bedrock ด้วยนะครับน่าจะเป็นแอดเนาะเพราะว่าคนปกติไม่สามารถเอา bedrock มาวางได้นะครับผมโอเคอะไรเนี่ยหมางับไข่สุดยอดมากชื่อนะครับผมชื่อแต่ละคนนี่ดีมากๆเลยนะครับโอเค <laughs> โอเคอุ้ยแมงมุมนะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับจะเป็นทางลงไปเหมืองข้างล่างเนาะก็มีคนขุดเอาไว้นะครับผมผมไม่ได้เป็นคนขุดนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้ไปขโมยลาวาจากเขานะครับแล้วก็เอามาทำเป็นเอ่อประตู Nether นะครับผมซึ่งพอผมทำประตู Nether เสร็จปุ๊บแอดก็ส่งเพชรให้ผมแล้วผมก็เอาไปทำเป็น diamond pickaxe ซึ่งผมก็เสียเวลาไปเดินตักลาวาแล้วก็มาตักน้ำนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมโอ้สวัสดีรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้จะเพิ่งเข้ามาหรือเปล่าแต่ว่าใส่ชุดเกราะเพชรเพราะว่าไม่เคยเห็นเลยนะครับโอ้เขากำลังต่อไอหินงอกหินย้อยอันนี้นะผมผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะแต่ว่าเออเหมือนเห็นพี่แท็กเขารีวิวตอนที่แบบเออประมาณหลายเดือนที่แล้วที่เขาบอกว่า หนึ่งจุดสิบเจ็ด มันจะมีหินแบบนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีถ้ำแบบใหม่นะครับโอเคก็บ้านหลังนี้ผมชอบมากเลยทุกคนดูดิโอ้เออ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  เกรียนมากเลยมันจะมีคนมาเกรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็ทุบตรงนี้นะฮะขอโทษนะสตีฟสองไหนๆนายก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วอะเราก็ ขอไปเลย <laughs> ขอไปทางนี้นะครับ โอเค มาทุกคน โอเคเดี๋ยวผมพาไปรีวิวต่อดีกว่านะผมว่าแมปนี้ใครสร้างอะไรไว้บ้างนะคะผมโอเคตรงนี้นะครับผมจะเป็นบ้านของ เอ่อคนชื่อชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะผมซึ่ง เอ่อผมตอนแรกอยู่ดีๆเขามาตีผมผมก็เลยตีเขาตีสรุปตีกันไปตีกันมาในบ้านนี้สรุปก็คือว่าตายนะครับผมผมก็ตายเขาก็ตายนะฮะคือตอนแรกผมตายก่อนนะคะแล้วผมก็มาล้างแค้นแล้วเขาก็ตายนะคะแล้วเขาก็ออกจากเซิร์ฟไปเลย อันนี้นะฮะก็เป็นบล็อกเหล็กซึ่งเขาจะวางไว้ทำไมก็ไม่รู้แล้วก็อันนี้บล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะผมว้าว ร่างมีอะไรสักอย่างนะคะผมก็ ตอนแรกผมผมเห็นเขาวางบล็อกเพชรไว้ตรงนี้นะแล้วก็ผมก็ได้มาขโมยเขานะครับแล้วพอเขาเห็นว่าผมขโมยอยู่ดีๆเขาก็มาส่งเพชรให้ผมเฉยเลยนะผมคือแบบ อายมากเลยนะครับผม <laughs> โอเคอู้อันนี้เป็นต้นไม้อันใหม่ทุกคน ว้าวสุดยอดไปเลยนะครับ ต้นไม้อันใหม่อู้สวยสวยสวยทุกคนตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย โอเค รู้สึกว่าตรงนู้นจะมีกระจกนะครับขอเดินไปดูขอเดินไปสำรวจหน่อยละกันนะครับผมรู้สึกว่าแมปนี้จะมีคนเยอะมากนะครับผมคือ เยอะจริงๆนะครับผมตรงนี้บ้านหลังนี้ผมจำได้นะตอนแรกสภาพมันยังดีอยู่ทำไม โอ้ใช่มีประตูนรกตรงนี้ทำไมสภาพมันเหลือแค่นี้ โอเคเออใช่ใช่ใช่ทุกคนเดี๋ยวผมขอขุด obsidian กลับไปหน่อยละกันนะคะผมจะได้เอาไปซ่อมเนาะ โอเคก็ขอขุดไปหน่อยละกันนะคะผมโอเค ก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับอันนี้นะฮะ โอเค โอเคตอนนี้เซิร์ฟหลุดไปแล้วนะครับผมก็ โอเคนะผมว่าปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมก็แค่อยากจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ที่ผมได้เอา <laughs> ไปเล่นเอาชีวิตรอดเฉยๆนะผมเพราะว่าช่วงนี้ผมติดมากเลยนะครับผมก็ ตอนนี้นะครับเครื่องผมหายบั๊กแล้วนะครับผมหายบั๊กที่แบบว่าสมัยก่อนก็เล่นด้วยกันได้นะครับผมแล้วก็สักพักหนึ่งอยู่ดีๆมันก็บั๊กเล่นด้วยกันไม่ได้เฉยเลยนะผมตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมใครที่อยาก add ผมมานะผมก็ add มาทางชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเค ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากนะครับผมโอเคก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย